เห็นอยู่อเมริกาใต้มานานนึกว่าจะจับยาก แต่ดูให้ความร่วมมือดีนี่
ผมเป็นแค่นักธุรกิจก็ต้องให้ความร่วมมือตำรวจสิ
ฉันจับนายพร้อมโคเคนตั้งหลายกล่องยังไงนายก็ต้องร่วมมือกับเรา
ผมได้ยินมานานว่าตำรวจฮ่องกงเก่งมาก ต้องไปให้ปากคำใช่ไหมผมกำลังรีบนะ
จับเขากลับไป
ผมเห็นกู้เฉิงอู่แต่แรกก็รู้แล้วว่าเขาถูกแก๊งหักหลังเขาก็เลยใช้แผนตลบหลังสลับโคเคนล็อตนั้นไปจากนั้นก็เอาคืนฮันเตอร์10 เท่าให้ต้องเข้าคุก
ฮันเตอร์ได้ส่งข้อความออกไปก่อนถูกจับ สั่งให้ฆ่ากู้เฉิงอู่ หน่วยEU ไปถึงที่เกิดเหตุเห็นแต่รถของเขาศพของมือปืนหนึ่งคนแล้วก็ปลอกกระสุนจำนวนหนึ่งแต่ว่ากู้เฉิงอู่หายตัว
ฉันก็ไม่บอกนายหรอก
ตอนนี้ไม่ใช่แค่ตำรวจที่ตามหาเขา เธอรู้ไหมว่ามือปืนของแก๊งออดดี้ตั้งค่าหัวเข้ามหาศาลตอนนี้ทุกแก๊งมาเฟียในฮ่องกงตามหาเขาอยู่ฉันไม่ได้ขู่นะถ้าเราหาเขาไม่เจอเธอเตรียมตัวเก็บศพเขาได้เลย
ฉันมีนิสัยอย่างหนึ่งไม่ว่าสถานการณ์ไหนต้องเหลือกระสุนไว้หนึ่งนัดเสมอ
เนี่ยจะเป็นความต่างของโจรกับตำรวจนายขับเรือออกไปทะเลคนเดียวไม่มีใครช่วยนายได้นะพรรคพวกของฉันกำลังมาเราคุ้มกันนายได้
นายคุ้มกันฉันเหรอ ฉันชื่นชมนายนายเป็นคนดีที่นี่น่ะ มีความทรงจำดีๆอยู่แต่มันไม่ใช่ที่ของฉัน ลาก่อนนะเพื่อน
突然撞破，從前那套路被我解鎖。